ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย
<laughs> ใช่ ใช่แล้ว พี่เขาเป็นห่วงว่าฉันจะอยู่ตัวคนเดียว เสี่ยวอูเพิ่งเสียไป เฟยเสี่ยวกุยก็มีเจ้านายใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าทำไม รู้สึกว่าไม่ดีใจเลยสักนิดเดียว แต่ว่าบางที นี่อาจเป็นฉากสุดท้ายที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ อย่างน้อยเฉินอยู่กุย ก็ไม่ใช่น้องชายจอมวายร้าย เขายังคงมีความสามารถ เสี่ยวอูไม่ได้ทำตามความปรารถนาของตัวเองให้สำเร็จ บางทีเขาอาจจะ เฟยหนานเฉิงเขาเป็นอะไรไปอีกล่ะ ทำไมรู้สึกว่าเขาไม่ดีใจเลยแม้แต่น้อยล่ะ พี่สาวของนายจัดการทุกอย่างไว้ให้นายเรียบร้อยแล้ว หวังว่านายจะไม่ทำให้เธอผิดหวังนะ จนถึงเวลานี้ เขายังคงคิดถึงแต่ฉันเสมอ หมามีจะให้หนูส่งให้ป๊าป๊าเหรอ ไม่ได้ส่งให้ แต่ว่าให้เธออยู่กับเขา เพื่อเป็นที่สำรองข้อมูลให้ ซึ่งตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากนาย ได้ รับทราบฮะ เฟยเสี่ยวกุยจะช่วยป๊าป๊าเป็นอย่างดีเลย คุณชายเฟย คุณช่วยย่อตัวลงมาหน่อยได้ไหม ฉันมีของขวัญจะให้คุณ ได้ เขากำลังจะทำอะไรกันนะ หืม หูฟัง ป๊าป๊า หนูคิดถึงคุณจังเลย พ่อ จริงด้วยสิ แม่ของเฟยเสี่ยวกุยคือเสี่ยวอู บางทีเฟยเสี่ยวกุย เขาอาจเป็นการเชื่อมต่ออย่างสุดท้ายที่เหลืออยู่ในโลกนี้ ระหว่างฉันกับเสี่ยวอูก็เป็นได้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เสี่ยวกุย นายเอาเฟยเสี่ยวกุยให้ฉันเหรอ ถูกต้อง พ่อของเขายังอยู่ ฉันเป็นคุณน้า จะได้ไม่ต้องเลี้ยงเขาอยู่คนเดียว ฉันจะสำรองข้อมูลไว้ในโทรศัพท์ของคุณด้วยแล้วกัน แบบนี้จะได้ติดต่อกันทั้งสองทางอย่างสะดวก นายรู้เรื่องตาของฉันแล้ว เอาเขาให้ฉัน เพราะจะให้เขาช่วยฉันใช่ไหม ปิดไม่มิด พวกแฮกเกอร์อย่างพวกนายไม่มิดจริงๆ ขอบคุณนะ ประธานเฟยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เจ้าพวกนั้นขังผมไว้ในห้องน้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะผม genius มาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอคุณอีกหรือเปล่า ให้รางวัลโบนัส1 เดือน ได้เลยครับขังผมต่ออีก2 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหา ก่อนหน้านี้แม่ยักษ์ก็รู้ว่าผู้ช่วยฝ่านก็แสดงเก่งเหมือนกันแฮะ เอ๊ะ แต่ทำไมคุณชายเฉินเขามาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ อีกอย่างดูจากท่าทางเหมือนสนิทกับคุณชายเฟยมากอีกด้วย ไม่มีไร พวกเราแค่ ไม่มีไร ฉันแค่เห็นว่าตาสองคนนั้นกำลังรังแกคุณชายเฟยตาไม่ดี ดังนั้นก็เลย ฮะ เรื่องที่คุณชายเฟยได้รับบาดเจ็บ ไม่ใช่เป็นความลับหรอกหรอครับ คุณชายเฉินเขารู้ได้ยังไง ประธานเฟยบอกคุณชายเฉินหรอครับ พอคุณเจอกันแค่2 ครั้ง ก็สนิทกันขนาดนั้นแล้วเชียว เฮ้ย ยิ่งอธิบาย ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่จริงๆ บอกไม่ได้อีกว่าเขาคือเต่า เอาล่ะ ทานอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปส่งคุณชายเฉินกลับบ้าน ครับ เดี๋ยวนะ ประธานเฟยเดินออกไปแบบนี้เนี่ยนะ ตาของเขาดีขึ้นแล้วเหรอ หรือว่าคุณชายเฉินนำทางเขาไป ทำไมเหมือนมีอะไรแปลกๆเลยแฮะ ป๊าป๊า ก้าวเท้ายาวๆหน่อยนะ ข้างหน้าเป็นประตูน่ะ บ้าเอ้ย ขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ย จะเลี้ยวไม่รู้จักชะลอความเร็วหรือไง คือ ขอโทษนะครับ ประธานเฟย คุณชายเฉิน นี่มันสถานการณ์พิเศษอะไรเนี่ย ประธานเฟย เกลียดที่จะสัมผัสกับคนอื่นมากที่สุดไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวสิ เมื่อกี้มีรถปาดหน้า ฉันเป็นคนฆ่าคุณชายเฉินใช่ไหมเนี่ย นี่มันอะไรกัน ตอนนี้ฉันกำลังจับ รบกวน เอามือออกไป โอ๊ะ ขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ เจ็บหรือเปล่านะ อีกอย่างสมองกระทบกระเทือนตรงไหนไหม ฉันชนใส่แบบนี้คงไม่กระทบต่อการฟื้นฟูการมองเห็นใช่หรือเปล่า กลิ่นที่อยู่บนตัวของหมอนี่ เหมือนกับเสี่ยวอูเปียบเลย ไม่ต้องใช้ข้าวของเครื่องใช้ของพี่สาวนาย ฉันไม่อยากจำสับสนระหว่างนายกับเธอ ได้ ขอโทษด้วยนะคุณชายเฟย ที่ฉันทำเมื่อคู่นี้ น่าจะทำคุณตกใจแย่เลย หลังจากนี้ถ้ามีเรื่องอะไรมาหาฉันได้นะ ถึงยังไงฉันก็เป็นว่าที่พี่เขยของนาย ตาโง่เอ๋ย ฉันไม่อยากเรียกนายว่าพี่เขยสักหน่อย ฉันไปก่อนล่ะ คุณชายเฟย บ้าเอ๋ย ลูกพี่เตากลับมาได้สักทีนะ ถึงขั้นนั่งรถหรูขนาดนี้กลับมาซะด้วย คุณชาย ไม่ทราบว่าตอนนี้เราไปไหนกันดีครับ พูดมากนะ ยากมากนะ กว่าแฟนฉันจะมาส่งฉันสักครั้งเนี่ย ชิ อวดแฟนแล้วหนึ่ง แฟน หมายถึงฉันเหรอ อีกอย่างก่อนหน้านี้ เต่าเขาก็ หรือว่าเขาชอบเพศเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นดันตกหลุมรักพี่เขยอย่างฉันซะด้วย นี่มันดราม่าเกินไปแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ